แกะตอนที่เราอยู่ในไลฟ์ด้วยกันนะครับผม ซึ่งดีเจโบก็จะทำการแกะแล้วนะ เขาบอกว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับดีเจโบ ตื่นเต้นตลอดทุกวัน ตื่นเต้นเก่งดีเจครับ ต้องแกะในไลฟ์ด้วยนะครับผม กลัวที่สุดคือบาดมือเจ้าของนะครับ พอหล่อยังปังปอน พอหล่อยัง <laughs> หล่อยังเนี่ยอ่ะหล่อหล่อหล่อ กบกบไม่เอากบ มีรูปลิง มีรูปลิงด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ รูปลิงนี่เหมือนรูปคุณเบียร์เลยอ่ะ ใช่รูปคุณเบียร์ไหม อะไรอ่ะ เล่นอะไรกันเนี่ยทุกคน จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ พี่ดีเจโบโบคนสวย ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีก ผมเห็นรูปพี่ดีเจคนสวยทุกวันเลยอีอีโมซะยาวลืมแนะนำตัว ผมชื่อมาร์คคือก็อตเซเว่นอีเลฟเว่นครับ ชื่อผมคุ้นๆไหมครับ อีอีพี่พี่ FC ส่งผมมาวันนี้ ผมมีหน้าที่พาพี่ดีเจคนสวยตะลุยแกะกล่องของขวัญครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อย่างกับนิทานอะไรเนี่ย <laughs> ทันดานอุ้ยน่ารัก <laughs> น่ารัก โบลดเสียงเพลงก่อนนะครับ วันนี้พี่พี่ FC ฝากกล่องของขวัญมา3กล่อง เยอะใช่ไหมล่ะ ผมก็ว่าเยอะ แต่ก่อนที่พี่คนสวยจะแกะกล่องได้ พี่ๆเขาบอกว่าต้องให้พี่ดีเจคนสวยทำภารกิจสำเร็จก่อนถึงจะแกะได้ พร้อมไหมครับ พี่ดีเจคนสวย พร้อมแล้วไปกันเลยทำอะไรเนี่ย ภารกิจที่1พี่ดีเจคนสวยต้องเต้นเพลงของพี่ชายผมก่อน หากพี่ดีเจเต้นเสร็จแล้วถึงจะแกะกล่องที่1ได้โอเคไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเต้นเลย เพลงพี่ชายผม มาคือเหรอ โยโย่ ต้องเต้นก่อนเหรอ โอเคงั้นเต้นก่อน เพลงนี้พอดีเลย
You're the missing last piece. Ow! 존재의 의미 이유 끝과 시작 The most important piece. Need your breath of love. Give me your breath of love.
You can come play my circle. You're the missing last piece. You can come play my circle. The most important last piece. 어떻게 나 너를 제외하나. 무슨 일이 생겨도 난 네 옆에 있어줘. 너 없이 난 완성되지 않아. 모든 걸 다 가져도 의미 없어 난. 너도 알잖아 넌 나의 last piece. 너와 나 함께면 우린 masterpiece, masterpiece. Nobody 세상 그 누구도 나로 완벽하게 만들어주지 못해. You know what? 넌 나의 마지막 희망 my answer. You're the missing last piece. You know what? 존재의 의미 이유 끝과 시작 The most important piece. 99 네가 없는 나는 배가 아닌 의미 없는 영 버려진 놀이터처럼 멈추지 않는 숨결처럼 날 하나하나 격해 너의 모든 걸 널 붙잡을 수 있다면 바꾸게 내 모든 걸 For you. You know what? 넌 나의 마지막 희망 my answer. You're the missing last piece. You know what? 존재의 의미 이유 끝과 시작 The most important piece. Need your breath of love.
ฟ้าฟ้าฟ้า
Give me your breath of love.
หนึ่ง เว้ยกลัว ล็อกท่าที่สวยตลอด พังไหม อันที่หนึ่งนะแกะแล้วเด้อ เซอร์ไพรส์ตลอดอะไรอ่ะ โห <laughs> พี่ดีเจคนสวยเต้นได้สุดๆไปเลยครับพี่ดีเจคนสวยผมนี่มองตาไม่กระพริบเลยฮ่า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  หายเหนื่อยหรือยังครับ พร้อมแล้วงั้นเราไปต่อกันเลยดีกว่านะ ภารกิจที่2คำถามรั่วๆกับ FC DJ โบโบคำถามมีอยู่ว่าถ้าปลาช่อนเป็นลูกแม่ไก่แล้วแม่ไก่เป็นลูกของใครครับ ผมมีตัวช่วยให้พี่ดีเจคนสวย3ข้อหากพี่คนสวยตอบไม่ได้ <laughs> ข้อ1พี่คนสวยสามารถให้ใครในไลฟ์ช่วยก็ได้แต่คงไม่มีใครช่วยหรอกอี พูดทำไมฮะ 2พี่คนสวยสามารถเปลี่ยนคำถามได้แต่ผมไม่ให้เปลี่ยนหรอกครับเพราะผมไม่ได้เตรียมคำถามมา อีหยังวะ ข้อ 3 หากพี่คนสวยตอบไม่ได้ พี่คนสวยต้องเต้นปูหนีปิแทนคำตอบครับ ถ้าปลาช่อนเป็นลูกแม่ไก่ แม่ไก่เป็นลูกของใคร แม่ไก่ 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 เป็นลูกของ ตายายไก่นั่นสิ ก็แม่ไก่ก็ต้องมีตากับยาย ผิด คุณเบียร์ช่วยเหรอ แม่ไก่ แม่ไก่ ลูกของนั่นแหละ เออ ใช่ พี่ซีแม่บอกลูกของนั่นแหละ อีอี อีอี แม่ไก่เป็นลูกของ แม่ไก่ แม่ไก่เป็นลูกของใครวะ ไม่ได้เป็นไก่ก็เลยไม่รู้ ยำมุกพี่ซีแมน ไม่ได้เป็นไก่ก็เลยไม่รู้ว่าไก่เป็นแม่ของใคร เอ้ย ว้าเสียดายจัง เมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำ เลยไม่รู้ว่าพี่ดีเจคนสวยตอบได้หรือไม่ได้ พี่ๆในไลฟ์ว่ายังไงครับ ให้ผ่านภารกิจนี้ไหม ถ้าผ่านแล้วเชิญดีเจโบคนสวยแกะต่อได้เลย
เรื่องราวทั้งปีมันมีมากมายเก็บรวมยกไปให้ปีใหม่เสริมเสริมเสริมมือไม่สวยไม่เป็นอะไรทำไม่สวยไม่ต้องมาอายมือเหยียดตรงแล้วโค้งไม่คลายปีใหม่นี้ให้มือดีเอ่ย
เฉลยคืออะไรเฉลยอยู่นี่ เฉลย ค้างคาว เพราะค้างคาวแม่ไก่ ใครคิดใครคิด
มือแตกช้ำเพราะทำไรนามือหยาบหนาเพราะใช้แรงงานมือสวยทำหัวใจบานเอามือคู่นั้นเซิงมันไปเลย
จิ้มตาแตกเลย โอ้ใจร้ายจัง อันต่อไป อ๋อไหนวะ อะไรวะ อันต่อไปนะคะ วันนี้พี่ FC อ้าว อันที่สองอยู่นี่ เอาโบก็ตองแล้ว อันที่สองมาแล้วค่ะ อะไรเนี่ย น่ารักจังเลย ทำไมมีรูปลิงเยอะแยะไปหมด อ๋อ เป็นการแกะที่ต้องระมัดระวังที่สุดในโลกเท่าที่เคยทำมานะคะ อย่าขาดนะ อย่าขาดนะ ไม่อ่านคำใบ้พี่ ไม่ได้อ่ะ ก็ตอบไปเลย น่ารักจังเลยอ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อ ดีเจโบใส่เพลงก่อนนะคะ ดีเจโบ สู้ๆนะคะเบบี้โบโบ อย่าบ้าตาย ผมเป็นกำลังใจให้นะครับและขอแสดงความยินดีกับสิ่งที่ได้รับจาก FC ด้วยนะคะสลังแฮ มาร์คถือก็มา ทุก แหม น่ารัก มาไปกันต่อ ฮั่นแน่กำลังฟินกับพี่ชายฝาแฝดผมอยู่ใช่ไหมครับ
Uh-oh.
ยิ้มไม่หยุดเลยไปไปไปต่อกันครับพี่ดีเจคนสวยเลิกฟินเลิกฟินยิ้มกับพี่ชายผมจนผมน้อยใจแล้วเนี่ยอีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ากล่องที่3คืออะไรหลับตาก่อนเอ๊ะถ้าพี่คนสวยหลับตาแล้วใครจะเปิดกล่องลืมตาครับลืมตาพี่คนสวย ลิงนี่งงกันแต่ก่อนจะเปิดกล่องผมขอให้พี่คนสวยยิ้มหวานๆให้กล้องแล้วโพสท่าถ่ายรูปสัก3รูปก่อนนะครับถ้าถ่ายครบ3รูปแล้วถึงจะเปิดกล่องที่3ได้พร้อมแล้วพี่ FC พร้อมไหมครับรบกวนถ่ายให้ผมหน่อยนะครับ1 2 3เอาหวานไหม1 2 3
Oh no!
อุตส่าห์ไม่ดุกดิกแล้วนะเนี่ย
Wow!
1 2 3ต้องยิ้มหวานๆสิเขาให้ยิ้มหวานแชะแชะ ปัดผมดีๆปัดผมดีๆโอเคปัดผมดีๆค่ะ ปัดผมดีปัดผมดีๆ1 2
Wow!
1 2คิ้วซ้าย อ่ะ อะไรอ่ะ หน้าบาน คิ้วขวายังไม่เรียบร้อยอีหยัง ได้ยัง ได้ยังคะ เติมลิฟต์
Oh no!
ได้แล้ว
Wow!
ไปไปไปเดี๋ยวดึกโอเค เรียบร้อย ไหนกล่องที่3อันนี้เหรอ มา คิดถึงกล่องที่3มาแล้วค่ะ
Wow!
โห แกะยังไงดีนะไม่ให้พัง เราสามารถอ้าว ดีนะไม่โดนลิงอ่ะ กล่องที่3ครับ ดึงดึงเจ้าลิงน้อย อะไรเนี่ย โคตรน่ารักเลยบอกเลยว่าน่ารักมากทุกคน ฉีกเลย ลิงผมมีเยอะ มาแล้ว อ้าว กระดาษเปล่า <laughs> อะไรอ่ะ รางวัลชนะเลิศดีเจสายรั่วอวอร์ด
Wow!
ประจำปี 2020 สาขารั่วตลอดกาลได้แก่ ขอซาวหน่อยครับ โอ้ ทัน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 
Wow!
เอาละค่ะ รางวัล รางวัล ขอให้ดีเจโบรับรางวัล ข้างในใช่ไหม <laughs> อ้าว เฮ้ย รางวัลชนะเลิศดีเจสายรั่ว
Wow!
คืออะไร สาขารั่วตลอดกาลดีเจโบโอ้ยอะไร
Wow!
ทำไมีรูปโบด้วย <laughs> โอ๊ย ทุกคน โอ๊ย สุดยอดอ่ะ
Oh no!
ไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหม มีรูปเดียวใช่ไหมโหโคตรน่ารักเลยอ่ะ ทุกคน ดีเจโบได้รับรางวัล รางวัล รั่วตลอดกาลดีเจ รั่วอวอร์ด 2020
Wow!
สาขารั่วตลอดกาลดีเจโบโบนะคะ เอาตั้งกะที่รัก หมดแล้วโบกมือหน่อย อ๋อ นี่ไง ตั้งตรงนี้ ตั้งตรงนี้ แล้วก็ตั้งตรงนี้ โอเค อ๋อ โบกมือหน่อยค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ รางวัลที่มอบให้ดีเจโบมา คือ จริงๆแล้วเนี่ย โบมีความฝันแล้วก็มีความคิด ซึ่งไม่รู้ว่าทุกคนเป็น Facebook หรือว่าเป็น Apple หรือว่าเป็นอะไรที่ทำไมถึงเดาใจโบออกว่าโบอยากได้รูปตัวเองแบบนี้
Wow!
โบเคยคิดว่าโบจะเอารูปโบไปทำแบบนี้ โบอยากได้รูปที่เป็นรูปตัวเองแบบนี้ แล้วโบอยากทำแบบเนี้ย มันเป็นแบบแผ่นอะคริลิกอย่างเงี้ย โคตรเท่อะ โบเคยคิดว่าโบอยากทำ แล้วใจจริงๆโบว่าถ้าเป็นไปได้โบอยากทำเป็นที่ระลึกให้ทุกคนน่ะ ปาดน้ำตาก่อน เอามือปิดปากร้องไห้เบาๆ
Wow!
น่ารักจัง ต้องน้ำตาไหลด้วยสิ เฮ้ย โอ้ย <laughs> เฮ้ย รู้ยังครับว่าทำไมขอลองให้แกะในไลฟ์ <laughs> รู้แล้วครับ ขอบคุณมากเลยค่ะ ดีใจมากเลยอ่ะ ดีใจมากจริงๆอ่ะ ตอนแรกโบคิดว่าขอรูปโบไปทำอะไร แบบ น่ารักมากอ่ะ แล้วมันชอบอ่ะ เท่อะค่ะ เราแบบเคยคิดในใจว่าอยาก อันนี้พูดจริงว่าโบอยากได้ โบเห็นเขาแบบทำขายกันใช่ไหม เห็นปุ๊บ อุ้ย ถ้าแล้วส่วนใหญ่จะเป็นศิลปินที่แบบ GOT7 หรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบแบ็คพิงค์เงี้ย แล้วก็เลยแบบ เฮ้ย เราอยากมีแบบนี้บ้างจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คิดในใจแวบๆไปแวบๆมา เสร็จแล้วเราก็แบบ ได้มาก็ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ๊ย น่ารักมากเลยค่ะทุกคน โบดีใจมากเลยนะคะสำหรับรางวัลนี้ที่มอบให้กับโบมาด้วยนะคะ ก็ ขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณและขอบคุณ FC ทุกคนมากจริงๆ อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าโบไม่รู้ว่า เพราะอะไร ทำไมที่ทำให้พวกเราได้มาพบมาเจอกัน มันอาจจะเป็นพรหมลิขิตหรือว่าเป็นสิ่งที่เราพยายามทำ อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เราได้มาพบมาเจอกันบอกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ ความพิเศษ ในชีวิตของโบที่โบนำมันมีความสุขมีความสนุกอยู่แล้วในแต่ละวันนะเนาะแต่เรื่องราวที่มี FC มีทุกคนเข้ามาในชีวิตในการทำงานของโบ มันเติมเต็มสิ่งที่โบรู้สึกว่าที่โบเคยมี มันเหมือนมันขาดอะไรไป มันขาดอะไรไปเยอะเลยแหละ แต่ว่าทุกคนคือ สิ่งเหล่านั้นนะคะที่เข้ามาในชีวิตของโบ แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวที่ดีๆของโบมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้าใจในการทำงานของโบมาตลอด เข้าใจไม่พอแล้วยังให้กำลังใจ ให้กำลังใจไม่พอแล้วยังช่วยเหลือในทุกๆให้กับโบมากๆเลย โบคงจะมายืนอยู่ตรงนี้หรือว่ามาจากรายการนะตรงนี้ได้ไม่ดีเลยนะคะ อาจจะไม่เป็นแบบโบที่เป็นณตอนนี้ที่ทุกคนได้เห็นอยู่ ถ้าขาดทุกคนในไลฟ์นะคะ ทุกคนมีความสำคัญมากๆ บางคนอาจจะลงมือมากหน่อย บางคนอาจจะลงมือน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าทุกคนเป็นกลไกที่สำคัญที่ทำให้เรายังดำเนินทำให้โบเนี่ยดำเนินงานไปได้แบบได้ด้วยดีในทุกๆวัน ขอบคุณกำลังสำคัญทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกคนสำคัญมากๆกับโบจริง แล้วโบก็ขอบคุณจากใจมากๆ โบรู้สึกว่าโบโชคดีจริงๆ โชคดีมากๆเลย โชคดีที่สุดเลย ในเรื่องราวของโบโบอาจจะได้เจอผู้คนที่ดีๆเข้ามาอยู่แล้ว แต่ FC ที่เป็น FC DJ โบอะวันนี้ที่โบกล้าพูดออกมาได้ว่าเรามี FC ของตัวเอง เรามี FC DJ โบโบที่เป็นทีมอะเป็นกลุ่มคนคนจริงๆ ไม่ได้มีเพียงแค่คนสองคน แต่ว่าทุกคนแบบน่ารักแล้วก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันด้วย แล้วก็แบบ ที่สำคัญคือดูแลโบมาดีมาก โบไม่รู้ว่าโบจะพูดคำว่าอะไรดี ไม่รู้จะขอบคุณแบบไหนดีนะคะ แต่ว่าโบอยากให้วันเวลาตรงนี้แล้วก็ความรู้สึกตรงเนี้ย อยากให้มัน ถ้ามันเป็นไปได้อยากให้มันหยุดอยู่กับที่เลยอะและอยากให้วินาทีต่อจากนี้มันมีแต่ความรู้สึกที่แบบดีๆไปดีๆๆๆๆรู้สึก แฮปปี้รู้สึก มีความสุข ตลอดไปแบบนี้ไปเรื่อยๆตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็ สัญญาจริงๆโบเป็นคนไม่ค่อยชอบสัญญาอะไรกับใครนะ เพราะว่าโบกลัวเรื่องของการสัญญามาก เพียงแต่ว่าโบอยากจะบอกว่า โบจะพยายามทำทุกๆวันที่โบสามารถทำให้ทุกคนได้แบบเต็มที่และเต็มร้อยจริงๆ ถ้าวันไหนโบอาจจะทำผิดทำพลาดขาดตกบกพร่องไปเนี่ยก็ต้องขอให้ทุกคนให้อภัย แล้วก็อยากจะให้ จำนะวันที่เราเข้าใจซึ่งกันและกัน ในแต่ละวันมานะคะ อยากให้เข้าใจกันแบบนี้แล้วก็รักกันแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะผม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โบโคตรดีใจเลยที่ทุกคนแบบมาอยู่กับโบแบบเนี้ย โบ ยังงงเต็งอยู่ว่า ทำไมโบมี FC แบบ ที่ดีแล้วก็น่ารักขนาดนี้ จริงๆโบไม่ได้อยากเรียกทุกคนเป็น FC นะ ทุกคนเหมือนเป็นเพื่อนที่เข้ามาฟังในการจัดรายการของโบแบบ เป็นเพื่อนเลยแหละ ที่มาช่วยเหลือเราตลอดเวลา support เราตลอดเวลาจริงๆ อยากให้ support โบอย่างนี้ไปตลอด แล้วโบก็ สิ่งที่โบทำ ถ้ามันทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มและมีความสุขก็ได้ทุกวันโบก็จะ ทำความสุขแล้วก็รอยยิ้มแบบนี้ให้เกิดขึ้นกับทุกคนในทุกๆวัน ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ้าย อยากร้องไห้
Wow.
ได้แต่งตัวเท่ๆนะ ยิ้มหวานคืออะไร กระผมมาคือวันนี้ก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครั้งหน้าหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่นะครับ พี่ดีเจคนสวยผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย จูบูจูบู มีความสุขมากๆเลยครับ พี่ดีเจคนสวยหน้าหมวยบวกหน้าฮัก <laughs> ขอโทษครับที่แกล้งเยอะไปหน่อย ไม่เคยแกล้งเยอะไปหน่อยละค่ะ มีแต่ร่วมสนุกกันมากกว่า เวลาเราพูดคำว่าแกล้งเนี่ยคือเรามาเล่นกัน โบขอบคุณที่ทุกคนมาเล่นกับโบทุกวันนะคะ จริงอยากให้ทุกคนมาเล่นด้วยกันทุกวัน แต่โบรู้ว่าเวลามันสิ่งสำคัญมากๆที่ทุกคนสละมาให้โบอะ วันเวลามันคือสิ่งสำคัญมากๆของทุกคนที่ทุกคนต้องหวงแหนมันเอาไว้ แต่ว่าทุกคนเอาวันเวลาของตัวเองอะมาให้โบมามอบให้โบเนี่ยโบไม่จะพูดคำว่าอะไร เขินจังอ้าย สี่ทุ่ม51
Oh, baby, baby, I was something wasn't right here. Oh, baby, baby, I need to know now because my lonely. Oh, baby, baby, the reason I breathe. Boy, you got me blinded. I take it, baby, there's nothing Stop that. Show me how you want it to. Tell me, baby, 'cause I'm still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time.
หมดเวลาละ แล้วรู้สึกว่าดีเจโบจะลืมปิดไมค์
How do you do?